กัน คนเราใช้เวลา 2 ล้านปีในการวิวัฒนาการ เราคือเด็กหนุ่ม2คนที่เริ่มต้นจากโลกที่ไม่มีอะไรเลย มึงเจอกูแน่โลกยุคหินไอ้ยักษ์นี่หาอาหารเก่งจริงๆ แต่เห็ดที่มีพิษก็เก็บมาด้วยอะพืชพันธุ์ที่เป็นพิษก็เก็บมาด้วย อาหารทุกอย่างแค่โรยเกลือก็แซ่บหมดทุกอย่างแล้ว นายเก่งขนาดนี้ฉันก็จะไม่ยอมแพ้เหมือนกันว้าวผลไม้ป่ามึงไม่รู้จักองุ่นเหรอวะ เขาได้เหลือบไปเห็นชิชิโอะสุคาสะชายที่มีทักษะการต่อสู้ระดับโคตรเทพ มีคนเอาจอกมารองน้ำแสดงว่าต้องมีคนรอดคนอื่นอีกหากกูเองแหละ เราสองคนผลิตลูกไม่ได้แล้วทำไมพวกเราถึงหลุดออกมาได้วะ แถมเรายังหลุดออกมาในเวลาที่ไล่เลี่ยกัน อาจจะเป็นเพราะขี้ค้างคาวก็ได้ มันคือกรดไนตริกดีๆนี่เองลองเอามาราดใส่นกหินก็ยังไม่คลาย ก่อนหน้านี้เพลงก็เคยลองกับคนมาแล้ว การทดลองแบบวิทยาศาสตร์มันตรงไปตรงมาเฮ้ยถ้ามีเหล้าก็คงดีนะฉันจะเอาเอทานอลกับกรดไนตริกมารวมเข้าด้วยกัน กลายเป็นสารละลายที่มีฤทธิ์กัดกร่อนเหล้าอ่ะไม่มีหรอกแต่ถ้าไวน์อ่ะพอมีนี่ไงองุ่นที่เอาไปทำไวน์ขั้นแรกก็บีบน้ำองุ่นเสียเวลาว่ะยำไม่ง่ายกว่าไหมบดลูกเกดและองุ่นลงในภาชนะ แล้วก็ผสมให้มันเข้ากันทำขายไม่ได้นะจ๊ะผิดกฎหมายหมักไว้3 สัปดาห์ตอนนี้พวกเราอายุ 3,700 กว่าปีเพราะงั้นดื่มได้สบายมาก ต่อไปจะกลั่นไวน์ให้กลายเป็นบรั่นดีแอลกอฮอล์จะได้เข้มข้นมากขึ้นทำให้ร้อนเสร็จก็พักให้มันเย็นแต่ว่าแตกซะก่อนอ้อโหวิวโคตรธรรมชาติตอนนี้เป้าหมายหลักก็คือการกลั่นบรั่นดีให้สำเร็จผลการทดลองที่ได้ก็จะนำมาใส่แก้วไม่ว่าจะหิมะตกเหน็บหนาวขนาดไหนก็ต้องทำงานเย็ดแค่ไอ้ยักษ์แม่งอย่างเท่อะกูนึกว่านักทวนในโยกังเนี่ยเฮต้องใช้เปลือกหอยแทนแนบถอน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  นี่บวมเลยเนี่ยเฮครั้งนี้มันต้องสำเร็จแล้วล่ะแต่ว่าผลมันก็นะเจ๊อะไรนะพระเจ้ามาครั้งนี้เอาดีๆเลยความพยายามแบบตรงไปตรงมานั่นแหละเขาเรียกว่าวิทยาศาสตร์ <laughs> ออกมาได้ก็บินว่อนเลยจะบินไปไหนเนาะนกตัวเนี้ยผลการทดลองของเราสำเร็จใน1 ปีมันช่างเร็วเหลือเกินในที่สุดก็จะได้ช่วยเธอสักทีคนที่ตายไปแล้วเราไม่สามารถช่วยเขากลับคืนมาได้ยังไงก็สวดส่งดวงวิญญาณเขาหน่อยละกัน
何万ダブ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 。
แต่ว่าเธอจะล่อนจ้อนนะเซ่ปะโถเอ้ยในโลกยุคหินจะโชว์อะไรก็ไม่มีใครสนใจหรอกไอ้ยักษ์มันจะพาเธอไปที่บ้านก่อนแล้วก็ค่อยชุบแต่ว่า สิงโตเจ้าป่ามึงมาตรงเวลาเหมือนนัดไว้เราใช้ใหญ่ใส่เกียร์หมาสิครับนั่นจะเป็นสิงโตที่หลุดออกมาจากสวนสัตว์อันนี้เลยครับมันคือเจ้าป่าของจริงบนสุดของห่วงโซ่อาหารไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไปแล้วไอ้ยักษ์มันไม่ยอมให้พระเอกต้องตายมากูจะรับมือเองนายใช้ร่างกายฉันใช้สมองเราขาดกันไม่ได้ทั้งคู่นั้นดูโอมาตั้งแต่สมัยยังเด็กแล้วขาดอย่างเดียวคือทักษะการต่อสู้ชายที่สุดแสนจะแข็งแกร่งเพียบพร้อมไปกับทักษะการต่อสู้ชิชิโอะสึคาสะถ้างั้นเธอก็เอาไว้ครั้งหน้าละกันที่มันไม่เข้ามาโจมตีทันทีเพราะว่ามันระแวงมันไม่เคยเห็นมนุษย์มาก่อนเอาละครับท่านผู้ชมถึงแม้จะตื่นมาท่ามกลางราชสีห์
OK。
แต่ว่าพี่แกนี่ใส่ยับเลยครับแถมวิ่งเข้าไปชาร์จอย่างไวนี่หมัดหรือปืนใหญ่